ดีใจทรุดกลางเวที แอร์โฮสเตสสาวคว้ามงมิสทิฟฟานี่ปีที่ ยี่สิบห้า จบลงไปแล้วสำหรับการประกวด Miss Tiffany ยี่สิบห้า ที เอช The Future is Yours รอบตัดสินณโรงละครทิฟฟานี่โชว์พัทยาจังหวัดชลบุรีเหล่าสาวสาวทรานเจนเดอร์ทั้ง สามสิบ คนล้วนโชว์ความสามารถฟาดฟันกันอย่างดุเดือดโดยไม่มีใครยอมใครรวมไปถึงกองเชียร์ที่มาให้กำลังใจผู้เข้าประกวดติดขอบเวทีเพื่อรอลุ้นว่าใครจะได้คว้าตำแหน่ง Miss Tiffany ปีที่ ยี่สิบห้า Miss Tiffany เอส ยี่สิบห้า ที เอช ในค่ำคืนวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ โดยสาวทรานที่สามารถเอาชนะใจคณะการและผู้ชมทั้งประเทศคว้าตำแหน่งชนะเลิศ Miss Tiffany ยี่สิบห้า ที เอช มาครองได้แก่หมายเลข สิบสาม ปีใหม่สรุดาปัญญาคำที่โชว์ความสามารถความสวยสง่าและเสน่ห์บนเวทีได้สะกดทุกสายตารวมถึงลีลาการตอบคำถามในรอบตัดสิน หลังจากสิ้นเสียงประกาศผู้ได้รับตำแหน่งเป็นชื่อของเธอปีใหม่ก็ถึงกับช็อกดีใจจนทรุดลงนั่งกองกลางเวทีท่ามกลางเสียงปรบมือแสดงความยินดีกึกก้อง สำหรับปีใหม่ สรุดาปัญญาคามอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นคนจังหวัดตากจบการศึกษาปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อาชีพ Flight Attendant หรือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา และยังเป็นนางแบบในงานแฟชั่นวีคเคยผ่านการประกวดมิสทิฟฟานี่มาแล้ว สี่ ครั้งรวมครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้า สำหรับคำถามในรอบ สาม คนสุดท้ายปีใหม่ตอบคำถามว่าคุณคิดว่าคุณเป็นทรานฮีโร่ในด้านใดหรือตั้งใจอยากจะเป็นในด้านใด ซึ่งเธอได้ตอบว่า ปีใหม่เป็นทรานฮีโร่ตัวจริง เพราะว่าปีใหม่ซื่อสัตย์ต่อตนเอง และซื่อสัตย์ต่อความฝันของตัวเองปีใหม่มายืนอยู่ตรงจุดนี้ ห้า ปีแล้วปีใหม่ก็ยังซื่อสัตย์กับความฝันของตนเองแล้วก็ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง และอยากเป็นแบบอย่างให้กับทุกคนว่าถ้าหากมีฝันจงสู้เพื่อฝันของตัวเองเชื่อมั่น และลงมือทำสักวันจะเป็นของคุณเพราะว่า the future is yours ทั้งนี้ Miss Tiffany ยี่สิบห้า ที เอช ได้รับของรางวัลเป็นรถยนต์ไฟฟ้า บี วาย ดี สาม Standard Range พร้อมประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งจากประตูน้ำโพลีคลินิก โดยนายแพทย์เทพเวชวิสิทธิ์ มงกุฎเพชรจากก็อดเดมอนส์รางวัลเงินสดมูลค่า สามแสนห้าหมื่น บาท และของรางวัลอีกมากมาย ส่วนรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่หมายเลข สิบเจ็ด บรูทคชิสราสีดาโคตรรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองหมายเลข ยี่สิบหก เจสซี่ เจสซิลิน นาคประสิทธิ์ สำหรับตำแหน่งพิเศษประกอบด้วย นางงามมิตรภาพ หมายเลข สิบห้า มอสศิรพัชชากฤษประไทย ขวัญใจสื่อมวลชน หมายเลข ยี่สิบสาม เตชิกฤษณัชชาชัยธนทัศน์พล Most Popular Vote หมายเลข สามสิบ ยิบพัชรดา ทองนาค Best Performance in Preliminary Round หมายเลข สิบ นาเดียพัทราเกิดสัง Miss Silky Skin by Asoke Skin Hospital หมายเลข สิบเจ็ด บรูทคชิสราสีดาโคตร Future of Beauty by One Siri Hospital หมายเลข สิบสาม ปีใหม่สรุดาปัญญาคำ